อ่ะกิน สมอนแคท กำลังจะปิกบ้าน มาเจออยู่จุดสะพานพอดี กินลูกกิน กิน กินให้อิ่มกินให้อิ่ม นกร้อง นกร้อง นกมารับอานิสงส์ผลบุญแน่ๆ นะ ทุกวันไม่เห็นมันร้องอย่างนี้ วันนี้แปลก เพราะพรุ่งนี้เพิ่นจะบวช สามเณรภาคฤดูร้อน ไทยมารับเอาอานิสงส์ผลบุญแน่ๆร้องเซ เซ ซอง ร้องกันสนั่นภัยเลยนะ ไม่ใช่รู้ ให้มารับเอาตนบุญผลบุญ เราก็จะไปถวายทานให้เด้อ ถวายบุญ ในงาน บวชอุปสมบทสามเณรภาคฤดูร้อน ถวายร่วมเปิ้น กินทานร่วมเปิ้น ตามสภาพกำลัง ถ้าถูกที่หนึ่งค่อยทำอีก <laughs> เพราะเพิ่นบวช ในเทศกาลนานอยู่ เอ่อไม่ใช่ติดสินบนเทวดานะ แต่ถ้าถ้าให้ ลูกช้างก็อย่าไปทำจริงๆนะ อ่าตอนนี้เอา มอกได้ถวายทานกับเปิ้นก่อน ถ้าถูกที่หนึ่งปังอย่างเปิ้นนะดังสนั่นนี่โอ้ยถวายทานอย่างยิ่งใหญ่ เนาะ สมอนแคทนะกินกินลูกกิน กินให้หมด นะสมอนแคทนะ ถ้าพ่อถูกที่หนึ่งอย่างเปิ้นนะดังสนั่นปังนะ โอ้ยปิดซอยเลี้ยงเลยนะ ใช่อู้เล่นนะ ถ้าอู้จริงๆนะเว้ย ให้ถวายทานเป็นอานิสงส์อย่าง ยิ่งใหญ่เลยนะ ขอให้เทวดาเอ็นดูมั่ง ทำให้จริงๆเลย เอากินให้หมดกินให้หมดอย่าเพิ่งเล่น ไปไปอย่าเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นมามา มาลูกมา มากินให้หมดเร็ว กินให้หมดกินให้หมด อย่าเอาแต่เล่นอย่าเอาแต่เล่น กินให้หมดกินให้หมด อืมกินกิน กินข้าดูให้ ไม่มีใคร มีแต่เจ้ากับข้า กินให้หมด กินให้หมดอย่าให้เหลือ อ้อหนังสิบหกมิล สมัยก่อน มา ขายยา ภาคตอนบูอ่ะ เขากำลัง ยิงกันสนั่นเลยอ่ะ นักภาคภาคไปภาคไปตกลาวอ่ะ ฆ่ามัน พ่อกูตายย้อนมัน <laughs> เลยรู้ว่านักภาคเป็นลาว ฆ่ามันฆ่ามันอย่าให้เหลือว่ะพ่อกูตายย้อนมันว่ะ <laughs> เลยรู้ว่านักพากย์เป็น ไทยเดียวกัน เออหนังขายยานะสมัยดูหนังขายยาสิบหกมิลนะสมัยก่อนนะกินกินทุก กินให้หมด กินให้หมด เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดเร็ว กินให้หมดอย่าให้เหลือ เก็บทุกรายละเอียด โกแก่มันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด